จะลดไขมันทำไมต้องกินไขมันดี ผมว่านะครับคำถามหรือปัญหาเนี่ยหลายๆคนสงสัยในใจแน่นอนว่าพี่มันอยากจะลดไขมันนี่ว่าแล้วทำไมต้องกินไขมันดีกลับเข้าไปอีกนะครับใครกำลังสงสัยเรื่องนี้อยู่นะกด save กดแชร์ไปเลยนะครับใครฟังคลิปนี้จบนะเข้าใจแน่นอนนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ก่อนนะว่าโดยปกติแล้วในแต่ละวันนะครับร่างกายต้องการอาหารมีอะไรบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีบวกกับเกลือแร่วิตามินเพื่อให้เราเนี่ยครบองค์ประกอบความต้องการของร่างกายนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับยังไม่ต้องพูดถึงการเปลี่ยนแปลงหุ่นเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะอันนี้แหละคือปัจจัยหลักๆที่ร่างกายต้องการได้รับต่อวันนะครับแล้วทีนี้นะครับเวลาเรากินไขมันดีเข้าไปเรากินเกินเข้าไปไหมไม่ใช่นะครับร่างกายจะเก็บเป็นพลังงานสำรองหรือเก็บเป็นไขมันมากขึ้นไหมไม่ใช่นะครับเพราะวิธีการกินของเราคืออะไรรู้ไหมครับเราแค่สวิตช์ครับสวิตช์จากไขมันปกติที่เรากินอยู่แล้วอะไขมันที่มันไม่ค่อยได้เรื่องนะครับไม่ค่อยจะส่งเสริมกับความต้องการของร่างกายหรือไม่มีประโยชน์หรือบางทีอาจจะเป็นโทษด้วยซ้ำนะครับเราแค่เปลี่ยนจากไขมันตรงนั้นอะเป็นไขมันดีแล้วเฮ้ยพี่ไขมันดีมันมีอะไรบ้างมันมีอ่าพิสตาชิโออัลมอนด์นะครับแล้วก็น้ำมันมะกอกหลักๆประมาณนี้นะครับมันก็สามารถทดแทนได้ใช้เป็นไขมันดีที่ร่างกายต่อต้องการต่อวันได้แล้วก็อย่าลืมนะ พวกวิตามินหลายทั้งหลายแหละนะครับ เอ ดี อี เค พวกนี้มันต้องละลายในไขมันนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้มีไขมันดีเข้าไปเลยเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะใช้ได้อย่างเงี้ยอันนี้แหละคือความจำเป็นที่ร่างกายต้องการนะครับแล้วอีกอย่างนึงเลยนะครับเวลาเรากินไขมันดีเข้าไปอ่ะแทนไขมันเลวที่แบบเราไม่ต้องการอ่ะนะครับร่างกายจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเวลาเรากินไขมันดีเข้าไปนะครับมันจะสามารถไปไล่พวกไขมันเลวนะครับ แอล ดี แอล พวกนี้มันจะสามารถไล่ได้นะครับทำให้ร่างกายเราได้รับไขมันดีในปริมาณที่โอเคในปริมาณที่พอเหมาะเราอย่าคิดแบบนี้นะครับว่าอยากจะลดไขมันห้ามกินไขมันเข้าไปไม่ถูกต้องนะครับซึ่งถ้าเกิดเราลดกินไขมันหรือว่าไม่กินไขมันเลยหรือกินน้อยลงมากๆนะครับสิ่งที่ตามมาเลยนะสำหรับสาวๆนะครับลองดูตัวเองไว้เลยนะครับประจำเดือนจะมาไม่ปกติครับอาจจะผิวหนังหยาบกร้านนะครับเพราะเรื่องฮอร์โมนมันสวิงครับฮอร์โมนมันเพี้ยนครับทำให้แบบอารมณ์หงุดหงิดง่ายบางบางคนดีไม่ดีนะครับไม่กินไขมันเลยทำให้ผมร่วงอีกต่างหากนะครับอันนี้คือปัญหาของสาวๆส่วนผู้ชายนะครับผู้ชายนะเวลาอยากจะแบบมีกล้ามอยากจะมีซิกแพคนะครับไขมันดีจำเป็นมากเพราะอะไรรู้ไหมครับไขมันดีมันไปกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศครับไอ้เทสโทสเตอโรนตัวนี้มันจะช่วยกระตุ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดฮอร์โมนเพศเราสูงเราก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไม่กินไขมันดีเลยนะครับการสังเคราะห์โปรตีนเออการสังเคราะห์ฮอร์โมนเพศเนี่ยมันก็จะต่ำลงนะครับทำให้การสร้างกล้ามเนื้อเราเป็นไปได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งเราก็ควรจะต้องกินไขมันดีเข้าไปนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเวลากินไขมันดีไขมันนะครับมันเป็นโมเลกุลค่อนข้างยาวเวลาย่อยนะครับเวลาจะปลดปล่อยมาใช้เป็นพลังงานมันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานซึ่งเวลาเรากินไขมันดีนะมันจะทำให้ในแต่ละวันเราอะอิ่มครับอยู่ท้องนานนะครับทำให้เราไม่หิวทำให้เราไม่โหยทำให้เราไม่กินจุกจิกจุกจิกตลอดทั้งวันแบบนี้ครับแล้วก็จะเป็นพลังงานที่ร่างกายควรจะได้รับต่อวันด้วยนะครับอันนี้แหละคือความจำเป็นของการที่ต้องกินไขมันดีเข้าไปนะครับไม่ใช่ว่าเราอยากจะลดไขมันอ่ะเราก็เลยไม่กินไขมันเลยไม่ใช่เราแค่เปลี่ยนครับไขมันที่เรากินจากหมูกรอบหรือจากอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่โอเคเปลี่ยนเป็นไขมันชนิดดี แบบนี้ทดแทนเข้าไปนะครับ การลดน้ำหนักการลดไขมันมันถึงจะได้ผลนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยผมจะมีคลิปใหม่มาลงนะ แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นอยู่นะครับ สิ่งที่ได้ในคอร์สเลยคือ หนึ่ง โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับ ไม่อดอาหารแน่นอนนะครับทำกินเองที่บ้านได้ ออกมากินนอกบ้านได้ ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องคำนวณแคลผมคำนวณให้หมดแล้วนะครับ กินตามน้ำหนักของอาหารได้เลยนะครับส่วนที่สองครับเป็นโปรแกรมออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายแบบไหนอยู่บ้านทำยังไง อยู่ยิมทำยังไง อยู่คอนโดต้องทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนที่สามนะครับเป็นโปรแกรม cardio ครับ กี่นาที หัวใจต้องเต้นเท่าไหร่นะครับ ต้องใช้ระยะเวลานานขนาดไหนนะครับ กี่อาทิตย์ในหนึ่งอาทิตย์ต้องกี่นาที ในหนึ่งเดือนต้องกี่นาที ต้องปรับแก้ลดเพิ่มอะไรตรงไหนยังไงบ้าง ผมสอนหมดแบบละเอียด หนึ่ง หนึ่ง private ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ มีปัญหามีคำถามอะไรสอบถามได้ตลอดเวลา ผมตรวจการบ้านเองทุกวันนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะ กดติดตามให้หน่อยครับ จะไปถึง สองแสน sub ครับ